เสียงแห่งอิสรภาพเมื่อกำแพงเบอร์ลินล่มสลาย 1989 ยามค่ำคืนในกรุงเบอร์ลินวันที่ 9 พฤศจิกายน ค.ศ. 1989 ลมหนาวปลายปีพัดผ่านอย่างเงียบงัน แต่ใจของผู้คนนับพันกลับเต้นรัวอย่างไม่อาจสงบลงได้ แสงไฟจากถนนส่องกระทบผิวคอนกรีตของกำแพงเบอร์ลินที่ยืนตระหง่านมานานเกือบ 30 ปีบัดนี้กำลังเผชิญชะตากรรมที่ไม่มีใครคาดคิด กำแพงที่แบ่งประเทศแบ่งหัวใจ ย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่สองเยอรมนีที่พ่ายแพ้สงครามถูกแบ่งเป็น 4 โซน โดยฝ่ายสัมพันธมิตร สหรัฐอังกฤษฝรั่งเศส และสหภาพโซเวียต เบอร์ลินเมืองหลวงก็ถูกแบ่งเช่นเดียวกันแม้อยู่ในเขตโซเวียต แต่ก็แบ่งเขตกันชัดเจน ช่วงสงครามเย็นได้เริ่มขึ้นความตึงเครียดระหว่างเยอรมนีตะวันตก ฝ่ายประชาธิปไตย กับเยอรมนีตะวันออก คอมมิวนิสต์ภายใต้โซเวียต ทวีความรุนแรง และแล้วในวันที่ 13 สิงหาคม ค.ศ. 1961 กำแพงเบอร์ลินก็ถูกสร้างขึ้นอย่างฉับพลัน มันไม่ได้เป็นเพียงกำแพง แต่เป็นรอยแผลที่แยกครอบครัวแยกเพื่อนฝูงและแยกเสรีภาพออกจากกัน แม่กุญแจเสรีภาพที่ถูกจองจำ ชีวิตในเยอรมนีตะวันออกเต็มไปด้วยการควบคุมเสรีภาพในการเดินทางถูกจำกัดอย่างเข้มงวดใครที่พยายามหลบหนีข้ามกำแพงอาจต้องแลกด้วยชีวิต ผู้คุมกำแพงติดอาวุธตลอดแนวติดตั้งลวดหนามหอคอยและกับระเบิด ในขณะเดียวกันฝั่งตะวันตกกลับเฟื่องฟูด้วยเศรษฐกิจและเสรีภาพ คนรุ่นใหม่ในเยอรมนีตะวันออกเริ่มตั้งคำถามกับระบบที่พวกเขาอยู่ภายในใจพวกเขา กำแพงเริ่มพังลงก่อนกำแพงจริงจะพังเสียอีก ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาลมเปลี่ยนทิศจากภายนอก ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ผู้นำโซเวียตมิคาอิล กอร์บาชอฟประกาศนโยบายกลาสนอสต์เปิดเผยและเพเรสตรอยเคอร์ปฏิรูปเพื่อฟื้นฟูประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปตะวันออกเริ่มขยับ โปแลนด์ฮังการีเชโกสโลวาเกียต่างมีประชาชนลุกขึ้นประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย ในเยอรมนีตะวันออกเองผู้คนก็เริ่มรวมตัวประท้วงในเมืองไลซิก และเมืองอื่นๆแม้ถูกคุกคามแต่การเคลื่อนไหวก็เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว โทรโข่งไว้สำหรับการเชียร์คืนประวัติศาสตร์ 9 พฤศจิกายน 1989 ค่ำคืนแห่งความหวังได้มาถึงเมื่อโฆษกรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกประกาศแบบผิดพลาดว่า พลเมืองสามารถเดินทางไปยังฝั่งตะวันตกได้ทันที ประชาชนแห่กันไปยังจุดผ่านแดนฝ่ายทหาร ซึ่งได้รับคำสั่งไม่ชัดเจนก็สับสนและไม่กล้าใช้กำลัง สุดท้าย พวกเขาเปิดประตูให้ประชาชนข้ามไปได้ เสียงหัวเราะเสียงร้องให้เสียงเพลง และเสียงค้อนทุบกำแพงดังก้องทั้งคืน ผู้คนปีนขึ้นไปบนกำแพงร่วมกันทุบร่วมกันเฉลิมฉลอง มันไม่ใช่แค่การทลายกำแพงคอนกรีต แต่มันคือการทลายกำแพงในใจ นกพิราบอิสรภาพและการรวมชาติ การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินไม่เพียงเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเยอรมนีแต่เปลี่ยนเส้นทางของโลก ในปีถัดมาเยอรมนี กลับมารวมประเทศกันอีกครั้งในวันที่ 3 ตุลาคม 1990 เบอร์ลินที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเสรีภาพและความสามัคคี ส่องแสงแวววาวบทสรุป กำแพงพังลงเพราะคนไม่กลัวอีกต่อไป คำกล่าวของชาวเยอรมันคนหนึ่งที่อยู่ในคืนนั้นสะท้อนให้เห็นว่าอิสรภาพไม่ได้มาด้วยอาวุธแต่อยู่ในใจของผู้คนที่ไม่ยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรม